ไป เบื้องหน้าผู้กองอีได้ไฟแล้วเด้อครับเด้อ ทางผู้ดูแลเพิ่น ครับ สวัสดีครับพี่น้อง ผมกับบ่าวมีอีสานบ้านข่อยเอง แอปฟ้าบุญมีซิตี้ ตอกตอกกับบ่าวมีหนึ่ง <sighs> แอปแดงนั่นอีสานบ้านข่อยเอง ผู้กองอีได้ไฟเลยนะครับเด้อ เดี๋ยวมาอัปเดตมื้อหลังเอาซี้นมาลาบสู่ลาวกิน แล้วก็เฮาสิบุกตะลุยป่า แต่ตอนนี้ขออนุญาตไปซันโวหนูก่อนพี่น้อง ฮอดหมายแล้วมันเว้าดังบ่ได้ แล้วก็เปิดแฟลชบ่ได้ แบตมันก็สิเบิด ไปลุยกันเลย บ่พูดพร่ำทำเพลงเนาะพี่น้องเนาะ ไป สิฮอดหมายเว้าดังบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ หมานก็หมาน บ่หมานก็บ่เป็นหยังพี่น้อง แล้วก็เฮาก็สิกลับไปยามบ่วงอยู่ทางท่งต่อพี่น้อง แต่ว่าหมายนี้บ่าวมีอยากซันโวแบบจังๆ จักโตพี่น้องผม ไป ใจเย็นเด้อพี่น้องเด้อ ใจเย็น ได้ฟังเสียงโป่งปังแน่นอนพี่น้อง เงียบ เงียบ เงียบคัก เงียบคัก อยู่บ่พี่น้อง ฮ้องอยู่ดิ อยู่บ่พี่น้องผม ตื่นเต้นเด้นี่ ภาวนาสาธุอยู่แน่แม่ เอ้า โอ้ย ซันโวมือเดียว บ่อยู่ โคตรเสียดายเลย <laughs> นี่แหละ ตัวบักใหญ่เลย ตัวบักใหญ่เลย <laughs> เอ้ย บ่าวมีเฮ็ดอีหยังลงไปวะ อยากให้พี่น้องได้ยินเสียงไหม ฮ้องอยู่ อีกอยู่ แต่ว่าบ่ถืกจุดสำคัญ นี่แหละ บ่ประมาท ทีหลังบ่าวมีขอซันโวสองมื้อแล้วก็ได้ตัวจังเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ ประมาท ประมาทแล้วก็มั่นใจว่ามือเดียวอยู่ โอ้โห ตัวบักใหญ่เลยแหม หนูใหญ่พร้อม ซ้ำนี่พี่น้อง ยามบ่วงต่อก่อน มา หลังจากที่อยู่แต่กลางคืนพี่น้องผม มายามบ่วงยามมื้อเช้ากัน พามาหาแต่กลางคืนเนาะครับเนาะ ไป เหลือหลังหนึ่ง สิห่าง สิอ้อย ต่อพี่น้องผมไป ลุยกัน ถืกบ่ถืกอย่าว่ากันเด้อครับเด้อ สิซันโว อยู่หมายทองคำที่บ่าวมียอมรับว่าตัวใหญ่อีหลี แต่ว่าสมาชิกก็สิบอกว่า นี่ละ คันยิงบ่อยู่ ก็สิมีแต่ตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวบ่าวมีสิไปก้นให้เบิ่งเลยมื้อนี้ เป็นคนบ่ยอมแพ้อีหยังง่ายๆอะนะ ไปพี่น้องผม ไปลุยกัน พุ่นนะว่าวก็ได้ ไปลุยกัน ไปยามเบิ่งเฮาสิถืกบ่ถืกเนาะครับเนาะ เฮ็ด ผู้ใดนะ เอ้า เขาเจ้ามาเฮ็ดอีหยังพี่น้อง เฮ้ย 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 บัดเทียฟุก นี่แหละ หมายของบ่าวมีที่แทงปลา บัดเทียฟุกมันลอยพี่น้อง ตัวใหญ่ใส่ที่บ่าวมีซันโวอยู่นี่ สักจึกลงไป ว่ามันสิอยู่ บ่หลุดไหม โอ้ย พ่อตะงู ว่ามันสิอยู่บ่อยู่หลุด ว่ามันอยู่ช่วงจังสี่แล้วพี่น้อง โม่นี่แหม ปลาดุกเลี้ยงกันสามสี่ตัวไล่ๆ มา บ่าวมีแล่นไปเอาสมวกบ่ทัน กับบ่าวเปือของเฮา โอ้ย คันสันประวัติศาสตร์ได้จารึก มากับโกเม็ด มากับคุณเปือแล่นไปเอานี่บ่ทันพี่น้อง กลับมาแล้วมันเสีย มันสิมาบ่อนอีหยังอยู่ อ้าว ยามบ่วงต่อพี่น้อง เทิงอ้อยเทิงยาม สไตล์บ่าวมี นี่ละ 6 โมงเช้า จักสิใส่ใส่เด้ล่ะ นี่หลังนี่ บ่ผ่านบ่หยัง ปักไว้ซื่อๆ กันเหนียว เทื่อมันแล่น ทางนี้บ่มีได้ปักไว้บ่วะ ว่าแม่นปักยุ่นแล้วพี่น้อง ข้องเป็นเปียนแนวนี้บ่ปักเป็นไปได้พอ ปักคันแนวนี้ปักพี่น้องผม แต่ว่ามีแต่หนูหน่อยที่ตะเก่านี่ จักสิถือกบ่ถือก ไปต่อ เอ้า บ้ามีวันบ้ามีปักอยู่แถวนี้อยู่ สิไปใส่ได้วะ นั่นห้อยขว้างมันออกไปนะ นั่น เฮ้ย อย่านะ อย่าหายสิ เสียอีกแล้วซั่นบ่ โอ้ย กูเงือดได้บาทนี่ เสียคู่มือพี่น้องไม้นี่บ่วง เสียคู่มือพี่น้องไม้นี่บ่วง กล้าเว้าเลย โอ้ย อุตส่าห์ เอ๊ะ มันสิไปใส่ได้วะ อ้าว ก็ว่าแม่นห่างอยู่พี่น้อง เอาเบิ่งซอยกันลุ้นนำกันพี่น้อง เสียก็สิเสียอยู่แถวนี้ตัว โอ้ ถือกไว้เปื้อ ถือก <laughs> หนูน้อย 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 ดิ้นลงไป ถือกเว้ย <laughs> หนึ่งแต้ม เสยดีบ่าวมีบ่ทันปลด สไตล์บ่าวมี หลังนี่บ่ถือก ปล่อยไว้ ปล่อยไว้ บ่ประมาท บ่ประมาท แต่ว่าดูถูกชัดๆเลยหนูนี่ เฮาใส่ไปใส่แล้วพี่น้อง หูเปลี่ยนเบิดอยู่แถวนี้ แสดงมันก็ต้องอยู่แถวนี้แหละ มันสิไปใส่ได้หนู บ่หนีบ่าวมีดอกนะ หลังนี้ผ่าน ผ่านเฮาก็ห่างไหม เออ ห่างไหมแล้วพี่น้อง จัดไป ว่าแม่นถืกนั่นแล้วน่ะ กุ้งจุ้งอยู่นั่น หนูข้างแล้วนะ นั่น <laughs> แก้ว แต้มหนึ่งเลยเด้อ อ้าว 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 ห่างไว้ใส่อีกละ แต้มสอง หลังนี้ หลังนี้ผ่าน ผ่าน ห่างไปสามหลัง ว่าแม่นหนูแล้วพี่น้องนั่น ถ้าเบิ่ง ว่ามีสิแม่นบ่แม่น ถ้าเบิ่ง นี่ อยู่นี่มีสามหลัง เอานับนี่หลังแรก เอาอยู่นี่เขาบ่ได้ห่างซะบ่ เอาว่ามันห่างอยู่นี่อยู่พี่น้อง เฮ้ย เฮ้ยมองนี่ก็เสีย อุ้ยกุ้งจุงพี่น้องผมกุ้งจุงพี่น้องผมแก้วแก้ว จัดไป <laughs> ก็ว่ามีหนูย่านปลาดับ ของแท้เขาบอกหลายใหญ่ห่างแต่ว่าบ่วงเสียหลังหนึ่งพี่น้อง เสียกระซัง เสียไปใส่ปะ เอา เฮ้ยเสียอีหลีวะ ว่ามันปักอยู่นี่คักๆแม่พี่น้อง นี่หลังหนึ่งเด้อมองบ้ามีปัก นั่นหลังหนึ่งแสดงว่ามีแนวเอาไป แสดงว่ามีแนวเอาไป ชั่วๆเลยคือนี่หลังหนึ่ง หันหลังหนึ่ง นี่ ส่วนตัวนี้เถือกนี่อีกหลังหนึ่ง มีแนวเอาไปพี่น้องผมมีแนวเอาไปพี่น้องผม มีแนวเอาไปพี่น้องผม เพราะว่าเบ้านี่ห่างนี่ คว้างนี่ แก้วพี่น้อง แก้วพี่น้อง เดี๋ยวค่อยควมไปฟังผุดก่อนโกบ่วงเสียหลังหนึ่ง บ่วงเสียหลังหนึ่ง เสียมองหัน นี่ละ เฮ้ย หาซอยกันมันไปใส่เย็นนี่ อุ้ยกัดเขาไม่ไหม กัดเขาไม่ไหม อ๋อเขาหัน เดี๋ยวเขาใหญ่น้ำ เดี๋ยวเขาใหญ่น้ำพี่น้อง เอาบ้ามีห่างไว้ใส่ บ่ลืมทางลืม เสียแมวเอาไปกินล้าน%เดี๋ยวใหญ่บ่วงก้อนแนวนี่พี่น้อง บ่ได้การซะแล้ว เฮ้ยสิถือกซะบ่คันสิย้ายบ่วง เอาบ่ถือก ย้ายก้อนพี่น้องผม ย้ายก้อน เมื่อวานได้อยู่นี่ เมื่อวานได้อยู่นี่ เดี๋ยวขอย้ายบ่วงก้อนแป๊บหนึ่งพี่น้องผม เดี๋ยวว่ามีสีหางแบบที่เด็ดให้เบิ่ง เบิ่งเด้อ ไผเสี้ยนก็เสี้ยนไป จวดลงนี้เลยพี่น้อง จวดลงนี้เลยพี่น้อง นี่ แล่นได้แล่นไป ห่างต่ำๆจังซี่แหละพี่น้อง เอ้า เสียเป็นหลังเลย ไปยามต่อพี่น้องผม ม่วนๆซื่นๆนำกัน เอา ถืกอีกบ่ เหลืออยู่ไส เสียเบิดแล้วล่ะพี่น้อง ไปไสเบิดบูบ่วง กู้ทางนี้ล่ะพี่น้องบาดนี้ เอาห้อยถืก เฮ้ย เฮ้ย นี่ห้อยถืกนะ เป็นโพรงอยู่นี่แหม นี่ห้อยถืกเป็นโพรงอยู่นี่แหมพี่น้อง นี่เป็นโพรงอยู่นี่แหม เอา เสียวะ อีหยังมาเอาไปวะ โคตรสุด โคตรศูนย์ อีหยังมาเอาหนูบ่าวมีไป โอ้ ฮะ ฮะ บ่าวมีห่างไว้นี่บ่ อีกหลังหนึ่งบ่ คือจังใด ถืกพี่น้องถืก แต่ว่าหลังนั่นเสียว่ะ ถืกพี่น้องถืก ถืก แต่ว่าหลังนั่นเสียพี่น้อง หลังอยู่หั่นเสีย มันเป็นไปบ่ได้ดอก หนูเสียมาฮอดพี่ บ่าวมีใส่ไว้นี่อีกหลังหนึ่ง อุ้ย แต่เสียดายเถอะวะ อีหยังมาเอาไปวะ หมานพี่น้องผมหมาน เสียหลังหนึ่งเอากัว หนึ่งเป็นสองแต้มแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เออ สามแต้มได้สามตัวพี่น้องผม โอ้ย ติดเหลืองแล้วล่ะ หูอยู่ เอ๊ะ เสียไปไสวะ อันนี้บ่วงผู้ใด เอ้า โคตรงงเลยวะ โคตรงงเลย ประหลาดใจอ่ะพี่น้อง มันเสียไปได้จังใด นี่ มองนี่ก็ที่กู้จู้อยู่นี่ตัว เมียเอาไปกินได้นี่พี่น้อง คือพี่น้องว่าจังใด เครียดเลยโก้ข่อยบาดนี่ สิอยู่ไสวะ โอ้ย เอาพี่น้อง ซ้ำนี่เราบ่จักคำสิถ่ายต่อวะ เอาหนูก่อน ซ้ำนี่พี่น้องผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ